มาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาว่างเฮามาย่างงานไหมขอนแก่นครับ ย่างเข้ามาตอนเติมพลังก่อนเพราะว่าหิวอีกแล้ว ขาดบ่ได้คือต้องมากิน ขนมจีนครับนี่จริงๆมีแนวกินหลายอยู่แต่บ่รู้จักสิกินหยัง นี่เห็นมันผักหลายก็เลยแวะซะก่อน เห็นผักเยอะก็เลยแวะก่อนนะครับนี่ เพิ่นเอามาให้แล้วเฮาก็ ปรุงเลยปรุงเลยเออบ่ได้ปรุงหลาย บ่ได้ปรุงหลายนี่เขาเน้นผัก นี่ บักพริกทอด เขาก็สิย่างไปเรื่อยๆครับ นี่มากินเผ็ดใส่ลงไป เฮีย ชอบกินเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนคนแป๊บนึง นี่ใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้พริกเอา พ่อใส่แต่น้ำตาลนิดนึงก็ได้บักพริก มาโคเล่โคเล่เลย มากินน้ำกันเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาย่างงานไหมครับมากินน้ำกันเด้อ มีแนวกินหลายอยู่หลายอย่างว่าสิถ่ายหลายๆอยู่แต่ว่าคนหลายก็เลยบ่ได้ถ่าย วันนี้มานั่งหิวก็เลยถือโอกาสถ่าย มาเด้อพี่น้องย่างงานไหมมื้อนี้เด้อนะครับว่าหมอลำใจเกินร้อยครับเฮาก็สิไปแล้วหน้าฮ้านพู้นแล้ว มาเด้อกินน้ำกันครับเนี่ยไปตะกินบ่ไปตะแซ่บบ่เผ็ด มาครับ มานี่ อืม โอเค มาเอาเนี่ย
โทรศัพท์เกียร์เด้อผู้ใดที่จะโทรศัพท์เกียร์มาเอาอยู่หน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อตรวจสอบทรัพย์สินของท่านด้วยนะฮะ
อยู่โรงงานต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลยศส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวก็โรงพ่อหมายมัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงตอนนั้นอยู่ใกล้ๆโรงงาน หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยน้องสาวโรงทอก็รักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งสาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้นอนเมืองง่ายหน้าผากเงินไม่พอหนุ่มโรงกึ่งเขาแย่งไปใจคอ หนุ่มโรงกึ่งเขารุ่งเลยเป็นต่อแอบรักสาวโรงต่อได้สาวโซกาดู เสียงลุน โอ้คุณสาวโรงท่อสองใบ สู่พี่เอ๋ยว่าพี่ฟ้าสิพาย ในหลัง ยืนแรก ไปแรกไปก่อนแต่ยังหลายคนน้ำตารินเต็มถนนพอดงดงแย่ หนุ่มโรงไม้รักไทยอกเป็นแผล ลาพอแก่จะกลับทางสะแบงให้ถึงวันสาวลงต่อเขาแต่ ให้ของขวัญก็สาวเป็นไป จำได้แน่หนุ่มโรงไม้อายลา โอ้ขาเป็นจะกำเป็นอย่างนี้โอ้ขาเป็นจะกำเป็นอย่างนี้แม่นางเอ๋ยบอกว่าขาแฟนไม่ข้างขาเสาเขาเลยต้องเข้าโรงไอบ่ตกงานแอบรักสาวกาบ้านที่อยู่รู้ก็ดัน ปันใจให้ ไปแต่ให้น้องลงถึงรูปหล่อสาวน้ำพอหลอกอายสิอาย อา ดังนี้ ดังนี้เอง โอ้ยนั่นแหละเด้อ ขอบคุณครับ
เสร็จงานแล้วครับ งานวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านหักวิเชียรนะครับ พี่บัวแม่พรทิพย์นะครับ พี่นางพังโคนด้วยนะครับขอบคุณความมาความแพงและก็ขอบคุณพี่น้อง ชาววิเชียรบุรีด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนเนาะนะครับผมไว้โอกาสหน้าพอกันใหม่สำหรับมื้อนี้การนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยกันสุขุสุขคนครับ
อย่าเพิ่งตอบคำถามก่อน
มา
มีคนถามว่าวันนี้ทรงผมอะไรทำไมมีหน้าม้าตรงนี้
นี่วะ
ข้างเดียว
เปิดซ้ำนี่แล้วก็มาลงใน
แล้วปิด
มันจะเป็นเอกลักษณ์
คิ้ว บ่มีผิดพลาดแม่นบ่มื้อนี้
บอไม่ผิดพลาด
บ่ได้ผิดพลาดเด้เนาะ
ขนาดเลยขนาดกับบ่พลาดได้เหมือนนี้เพราะว่าเราไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกาย
อืม ก็เลยเออ
วันนี้หลายงานแล้วก็เลยในจักหน่อย ปกติขั้นมี สูบฉีดร่างกายจังซี่ก็สิแบบว่า อันนี้ก็นี่อยู่แต่ว่าเฮาบ่มีมันก็เลยในจักหน่อย <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
บรรยากาศเก่าๆอะไรหวนขึ้นมาครับ นี่ นั่งพื้นกินข้าว ลางมื้อก็มีแม่ฮักบ้านนั้นบ้านนี้เอาข้าวเหนียวข้าวหยังมาให้ ทอดเนื้ออาหารอีสานนั่งกินอยู่หน้าเซเว่น เฮ้ยนี่ นี่คือแก๊ง ศิลปินแดนเซอร์โตเกียว เขาก็มานั่งกินข้าวหน้าเซเว่นคือบ้านหลังที่สองของพวกเรา
เซเว่นสุดอย่างโตเกียวนี่แหละไอ้
มื้อนี้เราจะแล้วงานจากวิเชียรบุรีนะครับกำลังสิเดินทางไปไสก่อน ก็ไปอย่างกาฬสินธุ์ ไปพิษณุโลก ก็สิไปพิษณุโลกครับเจอกันครับพิษณุโลก
ไปไหว้ปู่ศิลาก่อน
นี่ ทุกคนก็กำลัง กินข้าวกินน้ำนะครับกำลังเดินทางไปพักอยู่พิษณุโลกครับ
ศักดิ์สิทธิ์เด้อศักดิ์สิทธิ์เด้อนับถือเด้อแล้วแต่คนนับถือหรอวะ
เจอกันครับผมนะ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็อยู่เดินลกหานะครับ พอดีว่าเด็กกลับบ้านมีโอกาสได้กลับบ้านไปวัดเช้านี้เห็นเดิน พระเพิ่น กำลังกันกำลังก่ออิฐก่อน นะครับผมกำลังก่อสร้าง อยู่วัดนะครับผมก็เลย คือน้ำปานะไปถวายนะครับผมมี กระทิงแดงโอ้ยนี่กระทิงแดงแล้วก็นมแมคคาเดเมียแล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับ จากพระ จาก วัดนะครับผมเอาไปถวายอยู่ ครับพี่น้องครับก่อนสิไปทำงานมื้อนี้ก็สิเดินทางประมาณเที่ยงหรือบ่ายนะครับผม วันนี้มีไลฟ์สดนะครับผมของโกกินะครับเจอกันนะครับในไลฟ์ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับเจอกันครับ สาธุเอาบุญน้ำกันครับ นี่มาแล้วครับพี่น้อง เขาก็กำลังขนเขาไป โรงน้ำบานาครับนี่ หลวงพี่หลวงหยังเพิ่นก็ เขาพากันเฮ็ดเป็น งานอยู่นี่ครับ แล้ว เพิ่นสิมารับเคน อยู่นี่ครับ เขากำลังสิอยู่ไปไทยหาหลวงพี่ วัดนี้ก็เป็นวัดป่าวังน้ำทิพย์นะครับผมที่ผมมาใส่บาตรซุมื้อ มาบวชอยู่นี่ล่ะครับพรรษาหนึ่ง ก่อนสิเข้าโตเกียวมิวสิคครับ ก็ได้มาบวชพรรษาหนึ่งอยู่นี่ครับ ก็เลยได้ซื้อน้ำมาถวายพระเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ วัดนี้ตลอดตลอดนะครับก็ สาธุเอาบุญนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้ อันนี้คือพระถ้ำของแท้นะครับ นี่นะครับโอ้ อันนี้คือวัดป่าวังน้ำทิพย์นะครับ นี่ตั้งแต่ผมมาบวชอยู่นี่นะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ พระบ่ได้
ไอ้พวกน่ะ
อันนี้ก่อนอย่างนั่นมาหลายเป็นหยังก่อน
อ่านมาหลายจนลืมชื่อ
ลืมซื้อไผ ลืมซื้อผู้ใด
ลืมชื่อมึงนั่น
เอาบ่ได้มาโดนหลายพี่น้องจังสิลืมซื้อหลานแล้วนั่น
อีแอมบ่ ย่อหยังไป
ซื้อว่าหยังซื้อว่าจังไหนลืมซื้อแล้วบ่
ลืมแล้ว
บ่ได้มา2 เดือนหนึ่งก็สิลืมย้อน
ฮะ
บ่ได้มา2 เดือนหนึ่งก็สิลืมย้อนบ่
ลืมโอ้ยโอ้ยกระดุมสีแล้ว
อืม
โอ้ยกล้องปะนะ
อืม
กล้องหน้ามาเออหาเงินน่ะ หาไปว่าเอ้ยโชคหมานเด้อบ่ว่า
อืม โอ้ยสาธุ
ให้ร่ำมารวยเด้อลูกเอ้ยอยู่ดีแน่ หาไป
หาไปอืม
ยังไงกระดุมสีแล้วว่าใครแล้วนะ
อืม <coughs> ได้หยังกินข้าว
เขาเจ้าเขาเหนียวบ่เขากับเขาก็ลงมา
อืม